ตามจุดที่ฉีด อาการปวด ปากเบี้ยว
อืม
ร่างกายเบี้ยว ชาตามอวัยวะ
ตอนนี้กำลัง
ย่อมเป็นรุนแรง
ท่าฉีดวัคซีน
ควรหลีกเลี่ยงการฉีด
เข็มที่สองอยู่
จึงควรระมัดระวังการจัดกิจกรรมที่ต้องใช้ความใกล้ชิด
แต่ว่ามื้อนี้ ตื่นเต้นกว่ารอบแรกอีก
สำหรับผู้ที่มีอาการไม่พึงประสงค์หลังได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า ชนิดรุนแรง
หมอกำลังเข็น
อาจเกิดจากการแพ้วัคซีนหรือเกิดจากปฏิกิริยาตอบสนองของร่างกายต่อวัคซีนที่รุนแรง
เข็นไอ้อันนี้อยู่ เข็นยาฉีดมาฉีดให้คนไข้อยู่
ได้แก่ หนึ่ง อาการแพ้วัคซีนชนิดรุนแรง ซึ่งมีประวัติพบได้น้อยมาก เช่น ช็อกหมดสติ
อืมหิวนอนบ่
เหนื่อยแน่นหน้าอก หายใจไม่ออก
เพราะว่ามาก็
หืดแดงขึ้นแค่เดียว
บ่ได้กินข้าว
ชัก
ก็มากินขนม
ความดันโลหิตลดต่ำจำเป็นต้องได้รับการเข้าสังเกตอาการอย่างใกล้ชิด
ก็มากิน ข้าวกับผัด ผัดปลาหมึก
โดยเฉพาะในช่วง สามสิบ นาทีแรกหลังการฉีดวัคซีน
มื้อนี้โอ้คนมาหลายถึงสี่ร้อยพู้นเดะมื้อนี้
เพื่อให้ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที
แต่ว่า
สอง
ของพี่สองร้อยเก้าสิบเก้า
อาการไม่พึงประสงค์หลังได้รับวัคซีนโควิด
ก็
สิบเก้า ชนิดรุนแรงอื่นๆซึ่งอาจเกิดขึ้นหลังฉีดวัคซีนแล้วภายในสามสิบ
นี่ก็ ใกล้จะเที่ยงละ ก็ถือว่าเร็วอยู่มื้อนี้
วัน
มื้อนี้เร็วกว่าคุมื้อ
เช่น ไข้สูง ปวดศีรษะรุนแรง ปวดแน่นหน้าอก หรือหายใจไม่ออก อาเจียนต้องต่ออาหาร ใบหน้าเบี้ยวหรือปากเบี้ยว กล้ามเนื้ออ่อนแรง กล้ามเนื้ออ่อนแรง
แต่เป็นสิเมื่อยเมื่อย
ไม่สามารถทรงตัวได้ ชัก เกร็ง ที่จุดเลือดออกจำนวนน้อยลง
เพราะว่า ตอนเช้าก็ไปฉีดน้ำส้มควันไม้ให้ต้นบักถั่ว
มีภาวะความกลัวเลือดออกที่จำนวนมาก และจำเป็นต้องติดตามโรค
แล้วก็จั่งได้ขึ้นมา ก็ให้
การติดตามอาการไม่พึงประสงค์หลังได้รับวัคซีนโควิดสิบเก้ากระทรวงสาธารณสุขได้เตรียมระบบแจ้งเตือนและตกใจกังวล
ก็ให้อาหารจิ้งหรีดแล้วก็ฟ้าวมา ฟ้าว
จากระบบติดตามของโรงพยาบาลและในไลน์แอด
แต่ว่ามันนั่งท่าเหิงมันก็เมื่อยเนาะ
สามารถดาวน์โหลดและอ่านแอปพลิเคชันไลน์
มาโรงพยาบาลนั่งท่าเหิงมันก็เซ็งเซ็ง
ไลน์ บัญชีทางการหรือ Official Account
เป็น
ทวิตเตอร์
บางคนก็ว่าเข็มที่สองนี่มัน
จอ
มันบ่เป็นหยังว่าซั้น
แอด
ซื่อซื่อคือเก่าว่าซั้นจั่งว่าท่าเบิ่ง
ความ การฉีดวัคซีนเข็ม
จักหน่อยหมอเพิ่นก็มาฉีดละ
ขั้นตอน
ใกล้จะฮอดรอบละ
ได้รับวัคซีน
ใกล้จะฮอดรอบแล้วจ้ะ
วัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มที่สอง
เหลืออีกสองแถว
และได้รับการยืนยันการรับวัคซีน
ผ่านอ้ายเดวิดมาซะก่อน
และรับวัคซีนโควิด สิบเก้า ครบถ้วน
แถวอ้ายเดวิดอยู่ทางพู้น
เพื่อให้ประชาชนสามารถแจ้งอาการไม่พึงประสงค์ชนิดที่รุนแรงได้
ข้อยอยู่แถวที่สาม
หากท่านสงสัยในอาการไม่พึงประสงค์หลังได้รับวัคซีนโควิด
แต่ละคน
สิบเก้า ชนิดรุนแรง
แนมแต่ละคนทางหลังบางคนก็เอนหลับนอนท่าอยู่
หรือมีข้อสงสัยอื่นเช่น มีไข้สูงหลังฉีดวัคซีนทานยาแล้วไม่ดีขึ้น คลื่นไส้อาเจียนหลายครั้ง ยังมีอาการวิตกกังวล หรือมีอาการป่วยที่อาจต้องเลื่อนการฉีดวัคซีน
บางคน
สามารถเข้ารับการปรึกษาจากแพทย์
บางคนก็นอน
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขได้
หลับท่าแหน่มันเมื่อยเนาะ
พร้อมทั้งแสดงใบนัดฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
กำลังสิวัดความดัน
หรือโทรสายด่วนหนึ่งหกหกเก้า
ก็กำลังเข็น เข็นมา เพื่อวัดความดัน
อาการไม่พึงประสงค์หลังได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า เอ อี เอฟ ไอ
แต่ว่าหมอเขา
วัคซีนโควิด สิบเก้า เป็นวัคซีนสุขภาพที่พบว่ามีประโยชน์
เขามือมือเบานะสังเกตเบิ่งแล้วเขาฉีดแต่ละคน
อนุญาตให้ใช้ในทางการแพทย์
แทบสิบ่
เพื่อลดการป่วยรุนแรงและเสียชีวิตจากโรคโควิด
บ่มีหยัง
สิบเก้า ปัจจุบันประเทศไทยได้จัดหาวัคซีนโควิดสิบเก้า
ข้อยก็อยากนอนอยากนอนเดะ
ชนิดฉีด สอง เข็ม
มา มานั่งท่าจั่งซี้
เพื่อให้ฉีดให้ ตามเอกสารกำกับของวัคซีน อย.กระทรวงสาธารณสุขเปิดของประชาชนเป็นข้อมูล
ออกมา ลูกสาวก็บ่อยู่เดะ บ่มีไผอยู่บ้านจักคนเพราะว่าเขาพากันไปตีแมงทับตั้งแต่เช้าเช้า
ในการติดตามและรายงานผลผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า ทั้งนี้กระทรวงสาธารณสุขร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจำเป็นต้องเฝ้าระวังอย่างตามมาตรการ
พ่อบ้านกับลูกสาวออกไป ข้อยก็ออกมาก็ เบิดเท่าแต่งให้พ่อใหญ่แล้วก็ออกมาเลย
การแพร่ระบาดวัคซีนโควิด สิบเก้า และติดตามอาการเจ็บป่วย
พ่อใหญ่จักอยู่จั่งใดบ่จัก
และชนิดรุนแรงตามข้อกำหนดเมื่อได้รับวัคซีน
ปะเลาอยู่ผู้เดียว บ่ได้อันนี้ซ้ำบ่ได้ปลุกเลาซ้ำ
ซึ่งจะช่วยสังเกตอาการหลังฉีดสามสิบ
ปะผู้เฒ่าไว้เฉย
นาที ไปจนถึง สามสิบ วัน และวัคซีนเป็นมาตรฐานเพื่อสร้างความเชื่อมั่นต่อการใช้วัคซีนอย่างถูกต้องและประชาชนได้รับวัคซีนอย่างมีประสิทธิภาพ
อืมแต่ละคน
จากรายงานผู้ป่วยได้อาการไม่พึงประสงค์ชนิดไม่รุนแรงหรืออาการข้างเคียงเพียงเล็กน้อย
อากัปกิริยาแต่ละคน ลางคนก็ ลางคนก็เล่นโทรศัพท์ท่า
หนึ่งในสอง ได้รับวัคซีนนั้นเกิดอาการแดง
ลางคนก็
เจ็บ ปวดบวมบริเวณที่ฉีด
ผู้นี้นอนหลับท่า
หรืออาการที่เกิดได้แก่ จากการฉีดยาวัคซีน
โอนทางนั้นไอริน
เช่นมีอาการแดง ร้อน บริเวณที่ฉีดอาจเกิดจากการรักษาที่ สี่สิบ มาตรฐานของข้อควรระวังเมื่อ
อืมนะ แค่นี้ก่อนจ้า
สอง คลื่นไส้